สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งและก็ เอฟ ซี ชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ผมพามาดูดอกลำโพง เจ บี แอล สองสองสี่สอง เอช นะครับเอ่อเป็นลำโพงที่ถูกเอ่อถูกจัดอันดับขึ้นเป็นอันดับที่หนึ่งของโลกนะครับของค่ายค่ายหนึ่งนะครับเขามีชื่อเสียงในด้านการจัดอันดับเกี่ยวกับดอกลำโพงตู้ลำโพงเครื่องเสียงกลางแจ้งนี้นะครับเอ่อ เจ บี แอล สองสองสี่สอง เอช ตัวนี้นะครับเป็นดอกลำโพงขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้ว ราคาคร่าวๆนะครับที่เห็นนะครับผมได้แสดงไว้ด้านล่างนะครับเป็นราคาของอจากทาง Amazon นะครับหาซื้อได้ทาง Amazon นะครับทุกวันนี้เราก็สามารถซื้อของได้ทั่วโลกนะครับทางผ่านเว็บเว็บไซต์ Amazon นะครับราคาเป็นราคาดอลลาร์นะครับมาดู โครงสร้างนะครับโครงสร้างของเขาก็เป็นโครงหล่ออลูมิเนียมนะครับโครงหล่ออลูมิเนียมซึ่งเราก็เห็นทั่วๆไปนะครับคล้ายๆกับลำโพงที่ใช้ในบ้านเราแต่ถ้าจะแปลงเป็นราคาในบ้านเราก็ประมาณ เท่าไหร่ล่ะห้า ห้า สามสิบห้าประมาณ หมื่นห้า หมื่นหก ประมาณเนี้ยนะครับก็อันนี้เป็นราคายังไม่บวกค่าขนส่งไม่บวกภาษีนะครับแต่ที่เอ่อที่น่าใช้อีกอย่างหนึ่งของลำโพงยี่ห้อดังๆนี้นะครับน่าใช้อย่างหนึ่งก็คือเขามีชุดคิดชุดคิดขายนะครับชุดคิดที่ ใช้ ซ่อมนะครับกรณีลำโพงอาจจะผุพังเน่าเปื่อยจากการโดนน้ำหรือว่าการใช้งานนานๆหรือว่าขาดอาจจะโดนกระแทกกระทันต่างๆนะครับเขามีไว้คอยนะครับมีกรวยกระดาษนะครับไว้สำหรับเปลี่ยนกรณีเรามีแต่โครงนะครับส่วนแม่เหล็กนั้นไม่รู้จะ คงจะไม่ชำรุดง่ายๆนะครับ เจ บี แอล ตัวนี้ที่เขาสแตมป์ที่เขาสแตมป์ไว้ด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัวที่ Made in California ยู เอส เอ นะครับสหรัฐอเมริกานะครับมาดูคุณลักษณะคร่าวๆของเขานะครับคุณลักษณะคร่าวๆเป็นลำโพงสี่ลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับสี่ร้อยหกสิบมิลนะครับสี่ร้อยหกสิบมิล Impedance ที่แปดโอห์มนะครับกำลังขับแปดร้อยวัตต์นะครับ peak ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแปดร้อยวัตต์ peak ที่ หนึ่งพันหกร้อย อ่าความถี่นะครับความถี่ที่เขารองรับก็คือตั้งแต่ยี่สิบห้าเฮิรตซ์ขึ้นไปเลยนะครับโอ้รองรับความถี่ได้ต่ำมากนะครับยี่สิบห้าเฮิรตซ์ถึง หนึ่งจุดหก เค นะครับส่วนความดังเขาอยู่ที่เก้าสิบเก้านะครับเก้าสิบเก้าเดซิเบลนะครับเก้าสิบเก้าเดซิเบลขนาดของ Voice Coil นะครับ Voice Coil นะครับสี่นิ้วร้อยมิลนะครับสี่นิ้วร้อยมิลนะครับก็น้ำหนักนะครับน้ำหนักก็ประมาณ สิบจุดสี่ กิโลนะครับ น้ำหนักประมาณ สิบจุดสี่ กิโล ก็คงจะเป็นลำโพงที่ให้น้ำเสียงที่ดีนะครับ ใสสะอาดนะครับ เขาถึงได้จัดอยู่ในขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้นะครับ อันนี้ก็เราก็มาดูกันนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง หากใครสนใจจะซื้อจริงๆก็ลองเข้าไปทาง eBay ดูนะครับ eBay แล้วก็ใช้บัตรเครดิตสั่งซื้อไปนะครับ หรือไม่ก็ใช้เอ่อ wallet นะครับ <laughs> wallet PayPal อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็ซื้อได้นะครับ ทางสหรัฐผมก็เคยซื้อของเขาก็ส่งมาให้นะครับ ไม่ใช่มัวแต่อาลีบาบาของจีนนะครับ ก็ทางสหรัฐก็มีนะครับ มีเอ่อ eBay มี Amazon นะครับ เราสามารถที่จะซื้อของพวกนี้ได้นะครับ ก็ใครอยากลองของแพงก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครอยากลองของแพงก็ไม่ว่ากัน จริงๆก็หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกก็ไม่ถือว่าแพงมากนะครับ ไม่ถือว่าแพงมากเอ่อมันก็เหมือนเหมือนกับของเรานะครับ อย่างของเราที่ส่งออกไปขายนะครับ ส่งออกไปขายพวกอ่า P Audio ก็ขายหลักหมื่นเหมือนกันนะครับ มันก็ไม่ต่างกันนะครับ จากจากนอกมาหาเราหรือจากเราไปหานอก แต่ถ้าจะให้ถูกก็ยี่ห้อนี้นะครับ เจ บี แอล เนี่ยสองสองสี่สอง เอช เนี่ยมันมีของปลอมเยอะนะครับ ของเลียนแบบเยอะนะครับ หรืออเขาอาจจะมีโรงงานย่อยผลิตแถวแถวอินโดนีเซียก็ได้นะครับ อินโดนีเซียนี่นิยมกันมากนะครับ ลอง search เข้าไปดูใน Shopee ในอะไรก็มีนะครับ ของอินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้างจะราคาไม่สูงนะครับ แต่ก็ถ้าจะใช้ของ เจ บี แอล จริงๆก็ควรจะนู่นแหละครับ ยู เอส เอ นะครับ เอาของต้นกำเนิดเขาเลยนะครับต้องยอมเสียต้องยอมลองนะครับ ถ้าใครอยากลอง ถ้ามีโอกาสนะครับ มีเงินมีทองก็คงต้องลองกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าของอะไรที่มันมันดีมันแรงนะครับ ของที่มันดีมันแรงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อประดับความรู้นะครับ เพื่อประดับความรู้เป็นกรณีศึกษา ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ